ก็ข้อหาฟอกเงินแล้วฮะคุณแม่
ก็เงินก็จบแล้ว
ครับ
จบเพราะอะไรฮะเขาติดมาครบ
ครบแล้วติดครบแล้วค่ะ
กี่ปีกี่เดือนฮะ
ติดมาตั้งประมาณสี่ปีแล้วนะคะ
ติดสี่ปี
ครับ
ใช่ประมาณ
แต่พิพากษานั่น
สามปีหกเดือน
คุณ คุณแม่ครับ
สามปีหกเดือน
น้อง น้องเบนพูดอะไรกับคุณแม่หลังที่เขาได้อิสรภาพ
อ๋อ
ยังเขายังพูดไม่ออกเลยค่ะ <chuckles>
อ๋อ แล้วเบนซ์รู้ตัวไหมเนี่ยว่าได้ยกฟ้องแล้วก็ได้ปล่อยตัวเย็นนี้
เขาเขาก็ไม่อ๋อตอนนี้รู้แล้วค่ะเพราะตอนเช้าก็ทุกคนก็ไม่รู้เรื่องเพราะคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องว่าจะออกหัวออกก้อยยังไงแต่เราก็ทำใจไว้แล้วห้าสิบห้าสิบว่าจะออกมาแบบไหน
อ่า
ครับ แสดงว่า
วันนี้จะรับน้องเลสซิ่งไปรับ
น่าน่าน้องเรซซิ่งน่าจะไปด้วย
อ่าคุณพ่อไหม ไป
ครับ
แล้วตอนนี้น้องเลสซิ่งรู้อย่าง
อยู่ที่โรงเรียนรู้แล้วค่ะ
อ๋อดี
รู้แล้ว น้องเลสซิ่งว่าไงมั่ง
ยังไม่ได้คุยกับเขาคุยกับแพท
คุยกับแพท
แพท
คุณแพทว่าไงมั่งฮะ
แพทก็บอกเดี๋ยวตอนเย็นไป
หมายถึงว่าตัวคุณแพทกับ
อ๋อเขาก็ดีใจค่ะ
อ่าฮะเขาได้พูดมากกว่าดีใจไหมฮะ
ไม่ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
คุณแพทและน้องเลสซิ่งจะไปที่เรือนจำไหม
เห็นเขาบอกว่าจะไปนะคะ
ครับ
อืม
โอเค
อืม ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกที่จะได้เจอ กับอ่าเบนซ์
ใช่ค่ะ
อย่าง จะมีอะไรเป็นของขวัญให้ให้คุณเบนซ์
โอ้คุณแม่ยังไม่ได้คิดอะไรเลยแบบนี้แต่ว่าให้จบอย่างเดียวเรื่องขอให้จบอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
อืม จะมีของขวัญอะไรให้คุณเบนซ์ไหม
คุณแม่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน <chuckles>
ส่วนน้องเลสซิ่งล่ะ
ที่ผ่านมาน้องเรซซิ่งเขาบ่นคิดถึงพ่อเขาอะไรเขาบ้างไหมครับ?
ได้ ใช่ เขาก็ถามหาอยู่ค่ะว่าคุณพ่อไปไหนก็
ครับ
อืม
เลยบอกว่าว่าคุณพ่อไปทำงาน
อืม
อืม
ที่ผ่านมาน้องเลสซิ่งเข้าไปเยี่ยมคุณพ่อมั้งไหม
โควิดเลยก็ไม่อยากให้เข้าไป
อ๋อ อ๋อ แล้วตอนนี้น้องเลสซิ่งรู้ความจริงไหม
ยังค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหมรู้ว่าคุณพ่อไปทำงาน
ใช่ค่ะ
อ๋อได้คุณแม่อยากจะพูดอะไรเปิดใจไหม
ตอนนี้ยังไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> แค่เดี๋ยวตอน
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ